วันนี้อาจารย์สอนไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะพวกแกมีแอปอะไรแนะนำไหม
เรามีแอปดีๆมาแนะนำนะ แอป Study อ่ะใช้ดีมากเลยสามารถทบทวนแล้วก็มีแบบข้อสอบให้ทำย้อนหลังด้วยเนี่ยแอปเนี้ยมีทั้งข้อสอบที่เป็นแบบการ์ตูนแล้วก็ข้อสอบที่เป็นแบบ แนวข้อสอบให้ด้วย
แอป YouTube ก็ดีนะแบบมีทั้งแบบสื่อวิชาการแล้วก็สื่อการสอนแบบการ์ตูนแล้วเราแบบสามารถแบบมาจดสรุปไม่เข้าใจได้อะไรเงี้ย
แล้วก็มีสื่อที่น่าสนใจแบบมากมายเลย
นะ เราไม่เข้าใจใช่ไหมแล้วเข้ามาดูอันนี้จะเป็นความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศแบบที่อาจารย์สอนใช่ไหมถ้าอาจารย์เราเรียนไม่เข้าใจเราก็สามารถมาดูในนี้ได้แบบเป็นแนวข้อสอบเราก็สามารถมาอ่านซ้ำได้